One Day Walk วันนี้เป็นวันหยุดสบายๆของเรา ก็เลยอยากจะพาทุกคนไปกินอาหารที่ร้าน Araksa Tea Room ร้านอาหารที่ส่งตรงมาจากเชียงใหม่สู่ย่านเจริญกรุง สามสิบแปด เพียงแค่เปิดประตูเข้ามาเราก็จะได้รับบรรยากาศที่มีความรู้สึกถึงความ relax แต่แฝงไปด้วยความเก๋ไก๋ในการตกแต่ง มากไปกว่านั้นที่อารักษาเนี่ยเขาจะยึดถือเรื่องของ creating sustainability และ local community ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผักสดต่างๆเนี่ยเขาก็จะเป็นออร์แกนิกมากๆ เดินเล่นมาถึงชั้น สอง ชั้นสองเนี่ยเขาก็จะขายเรื่องของใบชาแล้วก็ของ souvenir ต่างๆ ที่ส่งตรงมาจากอารักษาทีการ์เด้นที่เชียงใหม่ ที่อารักษาทีรูมเนี่ยเขาจะมีโต๊ะรับรองลูกค้าเพียงไม่กี่โต๊ะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้อยากให้โทรเข้ามาจองกันก่อน หรือว่าติดต่อที่คุณเอ manager ของร้านได้เลยจ้า วันนี้เราเห็นเมนูแล้วเราอยากกินมากๆก็คือขนมจีนน้ำยาปู น้ำยาปูเขาจะมีด้วยกันก็คือปูนิ้วและปูก้อนเลือกสั่งได้ตามชอบใจ รอไม่นานอาหารมาเสิร์ฟน่ากินมาก ผักสดแบบออร์แกนิกแบบสุด ขนมจีนน้ำยาปูก็มีความเข้มข้นรสชาติแบบเหมาะกับการกินรวมทั้งขนมจีนและผักมากๆ ตอนนี้ก็คือจ้วงจ้วงกินอย่างเดียวเลยนะทุกคนไม่เชื่อเรามาดูน้ำขนมจีนเขาเข้มข้นมากรวมกับเนื้อปู พอได้ทานคาวแล้วก็ต้องตบด้วยของหวานวันนี้เราเลือกเป็นสโคนบวกราสเบอร์รี่แจม ตัวสโคนเขาจะมีการอุ่นมาให้เราแล้ว แล้วก็เนื้อข้างในเนี่ยแน่นมากๆ แต่ว่านุ่ม แต่พอได้กินกับราสเบอร์รี่แจมแล้วเนี่ยเข้ากันเข้ากัน ใครที่อยากเบรกความวุ่นวายมานั่งรับประทานอาหาร หรือจะเป็น afternoon tea ที่นี่เขาก็มีบริการที่อารักษาทีรูม